สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้วันเพ็ญเดือน สิบสอง ค่ะ เรามาทำกระทงกันนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ไปตัดต้นกล้วยที่หลังบ้านนะคะ ปลูกต้นกล้วยไว้ สี่ห้า ต้น ก็เอาไว้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะคะ เราก็มาทำกระทงลอยกัน แม่มะลิซ้อนก็ทำกระทงเป็นนะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นสาวสมัยเด็กน้อยนะคะ เวลาจะลอยกระทงเนี่ยก็ต้องมาทำกันเองค่ะ ไม่ได้ซื้อไม่เคยซื้อกระทงลอยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกระทงกันค่ะ ต้นกล้วยที่ตัดมาเราก็มาหั่นนะคะ ให้หนาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ใช้ใบตองรองเป็นพื้นกระทงนะคะ ไม้จิ้มฟันนำมาหักครึ่งแล้วเสียบลงใบตองค่ะ เพื่อความมั่นคงของใบตองนะคะ ใช้เศษใบตองพับๆวางไว้ข้างล่างแบบนี้ แล้วค่อยเสียบไม้จิ้มฟันลงไป จะได้ไม่ลื่นหลุด ตัดใบตองที่ล้ำออกมาจากฐานกระทง เดี๋ยวมาดูวิธีการพับกลีบกระทงกันนะคะ ฉีกใบตองให้กว้างประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะ พับเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็พับครึ่งลง เก้าสิบ องศาค่ะ ใช้สเตปเปิลหนีบค่ะ เดี๋ยวดูวิธีทำอีกครั้งนะคะ นำกลีบกระทงที่เราพับไว้มาติดรอบๆฐานของกระทงค่ะ ไม้จิ้มฟันเสียบค่อนข้างยากนะคะ แข็งใช้ช้อนดันไม้จิ้มฟันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวใช้สเตปเปิลติดลงไปก่อนนะคะ แล้วตามด้วยไม้จิ้มฟันเพื่อไม่ให้หลุดค่ะ ติดกลีบด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ติดกลีบด้านบนค่ะ ใช้ธูปสามดอกเสียบลงกลางกระทงเลยค่ะ ใช้มีดปลายแหลมเสียบลงฐานของกระทงแล้วนำเนื้อหยวกกล้วยขึ้น เพื่อเสียบเทียนลงไปค่ะ ประดับกระทงให้สวยงามด้วยดอกไม้ ประดับด้วยดอกดาวเรืองชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ฉีดพ่นด้วยละอองน้ำค่ะ กระทงจะได้สดตลอดไม่เหี่ยวเฉานะคะ เพราะว่าเราต้องไปลอยกลางคืนค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงกระทงไม่หลงทางค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปลอยกระทงกันนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง